วันนี้รวบรวมงานสีชมพูและก็สีฟ้านะคะสองสีขายดีนะคะที่เป็นสองสีงานแต่งมากที่สุดนะคะมาให้ดูนะโทนฟ้าก็จะมีหลายเฉดนะคะแล้วก็โทนชมพูก็จะมีหลายเฉดเช่นกันนะเดี๋ยวเรามาดูทีละแบบนะคะแต่ละแบบก็จะมีเฉดที่ต่างกันนะคะอย่างตัวแรกเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีสุดเลยนะคะลายนี้เรียกว่าลายพิกุลเป็นงานผ่าหน้านะเป็นลูกไม้ทั้งตัวค่ะลูกไม้นะคะจะเป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะไม่บาดผิวใส่สบายสีชมพูจะเป็นโทนชมพูกะปิเลยนะคะชมพูนี้จะเป็นชมพูที่ขายดีสุดเพราะว่าใส่ง่ายที่สุดแล้วเข้ากับผิวคนไทยที่สุดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะสีชมพูกะปินะคะแล้วก็มาคู่กับสีฟ้าค่ะสีฟ้าโทนนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็นสีฟ้าที่อ่อนมากแต่ว่าไม่ได้สดแล้วก็ไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะก็เป็นสีที่ใส่ง่ายเหมือนกันนะคะคู่กันนะคะแบบนี้นะคะรุ่นนี้มีสามสิบแปดถึงสี่สิบหกนะงานส่วนใหญ่ที่ดาโชว์วันนี้คือสามสิบแปดถึงสี่สิบหกนะคะตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปจะเป็นเอ่องานคอวีกระดุมด้านหน้านะคะได้หยิบมาให้ดูสองสีเหมือนกันชมพูนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะเป็นออกชมพูกะปิอ่อนๆเลยแขนจะเป็นทรงแขนตุ๊กตานะคะเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้าเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นลายดอกไม้ดอกแหลมจะเป็นลายดอกไม้ที่เป็นดอกแหลมๆอย่างเงี้ยขึ้นมาทั้งตัวนะคะคอวีนะคะกระดุมหน้านะคะอันนี้สีชมพูส่วนตัวนี้คือสีฟ้าน้ำทะเลนะคะเป็นโทนสีฟ้าที่มีความสดใสนะเป็นฟ้าออกฟ้าน้ำทะเลนะคะสองสีนี้นะคะรุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะแล้วก็รุ่นต่อไปค่ะตัวนี้จะเป็นโทนเอ่อฟ้าอมเทานะคะลายนี้เรียกว่าลายดอกเบญจมาศตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นทรงคลาสสิกเลยคือคอกลมปาดแล้วก็แขนกระบอกนะคะแม่เจ้าสาวที่อายุไม่เยอะนะคะก็จะเอ่อชอบใส่รุ่นนี้มากๆเพราะว่าใส่ง่ายใส่สวยนะคะแล้วก็ดูแบบเอ่อเรียบหรูนะตัวนี้นะคะแล้วก็เอ่อตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาจะเป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนเหมือนกันแล้วก็มีความเป็นแบบเนื้อเงานิดนึงนะคะแต่ยังคงมีความนุ่มใส่สบายเหมือนเดิมนะคะแบบฉบับของแบรนด์ Pink Boutique นะคะจะมีสองสีคือฟ้าจะเป็นฟ้าอมเทาแล้วก็ชมพูจะเป็นชมพูนมเย็นนะคะชมพูนมเย็นเนี่ยเขาเป็นโทนชมพูโทนสว่างให้ความสดใส มากๆนะคะสำหรับชมพูตัวนี้นะคะแล้วก็สีฟ้าคือฟ้าอมเทานะคะฟ้าอมเทาเนี่ยเขาจะออกไปทางเหลือบแบบเทาๆนิดนึงนะคะซึ่งเป็นสีที่เอ่อใส่ง่ายเหมือนกันนะคะ รุ่นต่อไปนะคะรุ่นนี้น่ารักมากนะคะเขาเป็นลายดอกไฮเดรนเยียนะคะดอกไฮเดรนเยียเขาจะเป็นดอกไม้เมืองหนาวที่เป็นกลีบเล็กๆดอกเล็กๆแบบนี้นะคะเขาจะเอ่อมีติดรอยขึ้นมานะคะเนื้อผ้าที่ใช้เป็นลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นกระดุมหน้าคอกลมนะคะจะมาสองสีเหมือนกันก็คือเอ่อชมพูกะปิแล้วก็ เทาอมฟ้านะคะ ตัวนี้ออกไปทางโทนเทานะคะ ออกเทาฟ้านิดเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชมพูกะปินะคะ สวยทั้งสองสี แล้วก็รุ่นถัดไปนะคะที่ดาขึ้นเนี่ยจะเป็นคอตตอนฉลุลายนะคะ งานคอตตอนฉลุลายเนี่ยจะเป็นเนื้อคอตตอนที่นิ่มใส่สบายนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะคะ จะฉลุแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นฟ้าสดเลยนะคะ เป็นโทนฟ้าสดเลย เป็นงานที่สามารถใส่ได้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวดาขออนุญาตขยับตัวเสื้อขึ้นมานิดหนึ่งสักครู่นะ นะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าสดเลยนะคะ สีฟ้าสดแบบนี้เลยกระดุมด้านหน้านะคะ ตัวเสื้อไม่ค่อยเข้ารูปนะรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนทรงตรงลงมา แต่ว่าก็ยังมีตีเกตด้านหลังอยู่นิดนึงนะคะ แบบนี้นะ สี ฟ้านะคะ เป็นฟ้าสดนะคะ แล้วก็มีชมพูนะคะ ชมพูจะออกเป็นแบบชมพูหวานๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ คอตตอนฉลุลายคอจีน รุ่นนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะเป็นฟ้าน้ำทะเลนะคะ ลายนี้คือลายเอ่อฉลุลายนะคะ คอตตอนฉลุลายลายดอกไม้นะคะ คอตตอนฉลุลายลายดอกไม้แขนยกไหล่ฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็มาคู่กับสีชมพูกะปิเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน รุ่นนี้ราคาเท่ากันหมดหมดเลยนะคะ แล้วก็เอ่อตัวนี้นะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ นมเย็นนะคะ มาคู่กับสีฟ้าสดนะคะ สีฟ้าสดแบบนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลายนี้คือลายชายกุหลาบนะคะ สั่ง